สวัสดีครับ ผม ohmchusin นะครับ วันนี้จะมาสอนทุกคนทำ YouTube Thumbnail ผ่านโปรแกรมที่ชื่อว่า Canva นั่นเองนะครับ ทำไมเราถึงต้องทำ YouTube Thumbnails ด้วยนะครับ YouTube Thumbnail สำคัญมาก ๆ เพราะว่ามันจะเป็นตัวเขาเรียกว่าทำให้คนเข้ามาคลิกดูวิดีโอของเรา แล้วทำให้ยอดวิวของเราเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ก็มันมีโปรแกรมชื่อว่า Canva ทำง่ายมาก ๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนทุกคนทำก่อนอื่นครับให้เข้ามาใน canva.com นะครับทำการลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ข้างขวาบนนะครับจะมีเขียนว่า create design นะครับให้คุณกดคำว่า create design แล้วก็พิมพ์คำว่า YouTube thumbnails นะครับ YouTube thumbnail เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 1280 คูณนะครับ720 px นะครับ ก็กดมาที่ตัวนี้เลยนะครับ ต่อมาเราก็จะเห็นโอ้มีเพียบเลยนะครับตัว thumbnail ต่างๆ เราลองมาเลือกกันครับว่าเราอยากจะทำ thumbnail แบบไหนนะครับ ก็แนะนำครับเวลาคุณหา thumbnail ของ YouTube เนาะ thumbnail อยากจะให้คุณทำเหมือนเป็นเขาเรียกว่าทำคล้ายๆกันหมดเลยอะนะครับ เป็นธีมเดียวกันหมดเลยนะครับพอจะได้เขาเรียกว่าจะได้เขาเรียกว่า consistent นะครับ ก็จะได้คงที่นะครับ ในเพจของคุณจะได้คงที่นะครับ YouTube Channel ของคุณจะได้ สวยมากนะครับอ่ะเรามาดูกันครับ จะเอาตัวไหนดีนะครับ เอาตัวไหนดี ผมอยากเอาตัวนี้ น่าจะพอใช้ได้อยู่นะ อ่ะ ลองมาเล่นกันดูครับ โอเค นะครับ ผมได้รูป thumbnail อันนี้มาแล้วนะครับ ก่อนอื่นเนาะเดี๋ยวผมจะ เอารูปภาพมาละกัน ผมอยากได้เป็นสีเหลือง สีเหลืองหมดเลย แล้วก็ตัวของผมเนี่ย เดี๋ยวขอจะเป็น เขาเรียกว่า อยากได้เป็นเขาเรียก white background คราวนี้ผมลองถ่ายรูปมาละหนึ่งรูปนะครับ ว่า แป๊บนึงนะ ขอหานิดนึงครับ image Canva ผมจะรูปไหนดี เอารูปนี้แล้วกัน ลากลงมาเลยครับ เฮ้ย ไม่ลากไม่ลาก ก่อนอื่นเนี่ย ตอนนี้ เห็นปะคือ background ของผมเนี่ย <laughs> มีของต่างๆ เยอะมากเลย แต่ผมถ่ายรูปมาแล้ว ผมอยากจะเอาแค่ตัวผมเนี่ยนะครับ แล้วก็เคลียร์ให้มันเป็นแบบเป็น clear background นะ วิธีก็คือคุณเข้ามาใน remove.bg download นะครับ remove.bg/download เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ให้นะ อันนี้ดีมาก ๆ เพราะว่าเป็นเว็บไซต์ที่ใช้ฟรี แล้วก็เป็นเว็บไซต์ที่ใช้ remove background เดี๋ยวผมจะอัปโหลด image นะครับปึ๊บ เดี๋ยวเรามาเลือกนะครับ image ปึ๊บปึ๊บ Canva ครับ เอารูปไหนดี ไม่เอาอันนี้ เอาอันนี้ครับปึ๊บ เราลองมาดูกันว่ามันจะ remove background ให้เราแบบ ปังไหม เฮ้ย โอเคเลยนะครับ remove ไปหมดแล้วนะ จากรูปเมื่อกี้ กดดาวน์โหลดครับ มันก็จะอยู่ในดาวน์โหลดของเราเนาะ เราก็เข้ามาในที่ตัวนี้ครับ ลากปึ๊บเข้ามาใส่เลยฮะ เราก็จะได้รูปปังๆของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เห็นไหม ได้แล้วครับ อยากจะขยายให้มันใหญ่ขึ้นเนาะ ก็ทำตามที่คุณต้องการเลยนะครับ เสร็จ คุณอาจจะแบบปรับให้มันแบบเป็นตามธีมคุณนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราตั้งชื่อดีกว่า ชื่อคือใน thumbnail อ่ะต้องมีตัวหนังสือใหญ่ๆนะครับ ตัวหนังสือใหญ่ๆ แล้วก็รูปภาพเป็นประมาณนี้เขาเรียกว่า headshot คือให้คุณเห็นรูปหน้าแล้วก็ตัวไหล่ของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะได้เอารูปหน้าชัดๆนะครับ แล้วก็เห็นตัวหนังสือชัดๆด้วยอย่างนี้เราก็สามารถใน Canva ยูก็สามารถเปลี่ยนตัว text นะครับ หรือว่าตัวอักษรได้หมดเลยเช่น สอนวิธีทำ YouTube Thumbnails ใน Canva ข้อดีของ Canva เนี่ยยูสามารถเนี่ยทำให้มันเล็กลงได้เนาะก็ drag and drop ได้เลยดีมากๆนะครับ อันนี้อาจจะทำเป็นเหมือนแบบ DigitalMarketing Series อย่างนี้ก็ได้นะผมว่า แล้วก็ทำให้มันเล็กลง ตัวนี้ทำให้มันเล็กลงนิดนึงนะครับ ปรับให้มันแบบปึ๊บปึ๊บโอเค พอได้ละนะครับ สอนวิธีทำ YouTube เอาเป็นสีแดงแล้วกัน ใน Canva YouTube Thumbnails เอาเป็นสี คือสีมันก็จะเป็นเห็นไหมมันจะเป็นตามธีมเลยอะว่าเราอยากใช้สีอะไรใช่ไหมครับ Canva ผมใช้เป็นสีน้ำเงินแล้วกัน จะได้ตัดกันสวยๆนิดนึงครับ อ่ะ YouTube Thumbnails ให้เป็นสี ส้มจะได้ตัดกันนิดนึง เนาะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับ สอนวิธีทำ YouTube Thumbnails ใน Canva จบ อันนี้อาจจะแบบ หน้าเบลอไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เราลองดูนะว่ามันใช้ได้ไหม เสร็จแล้วครับเรียบร้อย นะครับ วิธีทำแล้วสุดท้ายอยู่ก็ดาวน์โหลดเข้ามาปุ๊บดาวน์โหลดก็ใช้เป็นเหมือน PNG หรือว่าJPEG ก็ได้หมดนะครับ ก็ดาวน์โหลดมาปุ๊บ เสร็จแล้วเรียบร้อยเร็วไหมครับ คุณก็จะได้ตัวนี้มาลืมตั้งชื่อ นะครับ Art Therapy ไม่เอา อาจจะเป็น YouTube Thumbnail YouTube Thumbnail on Canva จบแล้วเราก็ดาวน์โหลดเอาให้ชื่อแบบถูกๆนิดนึง ดาวน์โหลดมาเสร็จก็จะได้อยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วคุณก็เอามาใช้ได้เลย โอเคไหมง่ายๆประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใคร นะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณนะครับ ก็อยากจะให้ กดติดตามสั่นกระดิ่งใน YouTube นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเนาะก็พิมพ์มาลงมาในคอมเมนต์นะครับ ในวิดีโอ นี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย